สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง VIEWnimal จะมาแนะนำโปรแกรมการออกกำลังกายที่บ้านโดยไม่ใช้อุปกรณ์ จะลดหน้าท้อง และแกนกลางลำตัวได้ค่อนข้างดีมากอะนะคะ เพราะว่าวิวเนี่ยเล่นมาแล้วทั้งหมด 30 วันครบแล้ว แล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็เกินคาดที่คิดไว้โดยเฉพาะ 11 line เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน คราวนี้เราจะมารู้จักโปรแกรมนี้กันนะคะ มันคือโปรแกรม CORE DE FORCE ที่เขาออกแบบมาให้ออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ย 30 วัน การออกกำลังกายเนี้ยมันจะมีทั้งมวยและศิลปะการต่อสู้ คาร์ดิโอแบบ fat blasting body weight เนี่ยค่ะ คราวนี้การออกกำลังกายของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 30-45 นาทีต่อ session ก็ขึ้นอยู่กับ session ไหน อาจจะเป็น MMA Scoff MMA Power Dynamic Strength แบบนี้ค่ะ ก็คือแล้วแต่สมมติว่า session ที่มี 45 นาทีเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมดประมาณแบบ 12 ราว ราวละ 3 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง 3 นาทีเนี้ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยมาก เพราะมันจะผสม 3 อย่างเลย ทั้งมวย ศิลปะการต่อสู้ 1 นาที คาร์ดิโอ 1 นาที และ body weight 1 นาที อันเนี้ยตามที่วิวออกมาเนี่ยนะคะ มันจะเน้นพวก plank ที่มันเป็น body weight อะค่ะ แล้วก็ lunge มาก มันก็เลยได้ใช้แกนกลางลำตัวค่อนข้างเยอะ คราวนี้พอมาดูตารางของเขาแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งหมดเนี่ย4 week week แรกเนี่ยเขาจะให้เราเล่นอะปกติไปก่อน ก็คือตามที่เขามีเลยค่ะ พอ week ที่2เนี่ยขึ้นมาเนี่ย เขาใช้ add on เล่นหน้าท้องโดยเฉพาะ ก็คือสลับวันกันไป มันจะมีทั้งหมดเนี่ย add on โปรแกรมนั้นมันจะมี 2 อันนะคะ มันเรียกว่า 5 minutes core on the floor ทั้งหมดอันเนี้ยมันจะมี 5 นาที แล้วก็ core kinetic เนี่ยประมาณ 15 นาที ซึ่งก็จะสลับวันกัน เขาออกแบบมาคือค่อนข้างดีค่ะ มันทำให้กล้ามเนื้อตรงแกนกลางลำตัวเนี่ยเห็นชัดมาก ซึ่งตอนแรกอะวิวก็ไม่ได้สังเกตตัวเองมากนะคะ คือแบบมันเหนื่อยมากอะบางทีมันก็ออกไปด่าไปก็มีอันนี้แบบ โอ้โห คือมันไม่ได้ติดตลกนะ อันนี้เรื่องจริง แล้วก็แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองแล้วเนี่ยมันไม่ไหวอะก็คือกด pause เพราะไงรีโมทมันอยู่ในมือเรา อำนาจการถือรีโมทเนี่ยมันคือเราอะไรเงี้ย แล้วก็หายเหนื่อยเงี้ย ก็ play เล่นจนจบ session ไปแล้วคือมันจะรู้สึกดีค่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย พอมันเหนื่อยมากๆใช่ไหมคะ มานั่งพักกินน้ำนู่นนั่นนี่ แล้วก็ไปอาบน้ำเนี่ย มันจะรู้สึกสดชื่นมากค่ะวิวก็เลยอยากจะแนะนำตัวเนี้ยให้เพื่อนๆอะลองดูแบบอยากใครที่อยาก challenge ตัวเอง อยู่บ้านแล้วแบบเฮ้ยเบื่อว่ะอยากลุกขึ้นมาออกกำลังกาย แต่ว่า เออ จะออกอะไรดีอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเพื่อนๆก็ได้แบบ เออ ฉันอยากมีหน้าท้องแบนราบบ้างอะไรเงี้ย คืออย่างวิวอย่างเงี้ยมันก็อายุมากแล้ว ก็อยากรู้ว่าเฮ้ย ฉันอายุ 38เนี่ยมันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย เออ มันก็ทำได้เนาะ จากแบบพุงพุยๆอะไรเงี้ย มันก็แบบยุบมาเลยแบบเฮ้ยตกใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันค่ะว่า มันเป็นยังไงเนาะ